โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ มาดูลิเลียนาพูดน่ารักมากเลย <laughs> กลัวคนจะเบื่อ <laughs> เปิดหลายแบบ อรุณสวัสดิ์วันนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน น่ารักเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกิจกรรมอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ เป็นกิจกรรมเป็นกล่องสุ่มจักรวาลเนาะ เอ่อ เป็นชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อรับกรอบโปรไฟล์ สกินถาวร หรือรางวัลอื่นๆ โอกาสออกสกินถาวร ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ กรอบโปรไฟล์หรือส่วนประกอบของสกินนะ ส่วนประกอบของสกินอะไรเนี่ย หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เหรียญนักรบจักรวาล สิบสามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วนสกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชร ห้าสิบสามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เลย อืม น่าก็น่าสนใจด้วยนะ เดี๋ยวมาดูตัวละครทีหนึ่ง แต่ว่า อืม มันเป็นกล่องสุ่มกล่องละเก้าคูปองเนาะ โอเค ก็เป็นกรอบโปรไฟล์ Valor Pass Season หก อืม รู้สึกว่ากรอบก็สวยใช้ได้เลยอะ อือฮึ แล้วก็มีสกินของ ลิกเตอร์ ของซาต้า แล้วก็ของเวเลสเนาะ อืม คือสนใจอยู่ตรงสกินกันนะเนี่ย เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูว่ามีตัวละครอะไรกันบ้างแล้วกันนะ มา ก็มีกรอบ Valor Pass ใช่ป่ะ ซีซั่นหก แล้วก็มีสกินของ เอ่อ ลิกเตอร์เนาะ เป็น Space Ronin ก็เท่ดีนะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นของซาต้า อันนี้เคยอยู่ใน Valor Pass จะไม่ได้ซีซั่นไหน แต่ใกล้ๆนี่แหละ อ่า แล้วก็อันนี้เวเลส แล้วก็อันนี้ ดี เอ็กซ์ เนาะ ได้ ดาซี่ ไม่ใช่ ดี เอ็กซ์ ดาซี่ <laughs> แล้วก็หีบเลือกสีผมของ Space Ronin Rictor เนาะ ก็เปิดเพื่อ อือหือ สามารถรับสีผมสีแดง สีม่วง หรือสีเหลืองเนาะ อืม ของ Space Ronin Rictor ก็คือถ้าไม่มีสกินก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรอยู่ดี อ่า อันนี้ก็เป็นเหรียญเนาะ เหรียญนบจักรวาล ห้าสิบ เหรียญ ห้า เหรียญ สาม เหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะ แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไป ชิ้นส่วนสกินทั่วไป เพชรสิบเม็ด แล้วก็เพชรยี่สิบเม็ด อืม ก็นะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีสกินแต่ละสกินเป็นยังไง ป่ะ ไปดูกัน
What's this?
The wind, the sun, and the ocean. All mine.
Failure doesn't scare me. Incompetence does.
Of this is the source of all powers.
โอเค ก็มาดูจำนวนเหรียญที่ใช้ในการแลกเนาะ ก็คือเอานักรบจักรวาลมาแลก อันแรกจะใช้ ยี่สิบสาม เหรียญ ยี่สิบสาม เหรียญ ซาตา ยี่สิบสาม ใช่ เวเลส สิบแปด ดาซี่ สิบแปด แล้วที่เหลือก็เป็นดาบสเปซโรนิน อันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรเนาะ แล้วก็เป็นหีบเปลี่ยนสีผม ก็คือถ้าไม่มี skin ก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ดี แต่ใช้เหรียญน้อยมาก ใช้แค่หนึ่งเหรียญเอง <laughs> ก็เดี๋ยวไปลองสุ่มกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมนี้จะเป็นยังไงนะ ไอ้ตรงนี้เข้ามาดูได้ตรงกิจกรรมนะ แล้วก็กดตรงร้านค้า โอเค เดี๋ยวไปที่ร้านค้า เอ้ย ไปตรงนี้กัน มันมีอยู่ตรงข้างนอก อยู่ตรงนี้มุมบนซ้าย โอเค เดี๋ยวลองสุ่มตรงนี้สัก อืม ลองสักห้าแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปสุ่มในร้านค้าอีกห้า แล้วมาดูกันว่าจะได้กี่เหรียญกันเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ หวังว่า <laughs> คงได้เหรียญนะแต่มันไม่การันตีอ่ะ เออ อาจจะไม่ได้ก็ได้ โอเค สูงสุด หนึ่งร้อย กล่อง เก้าร้อย คูปองนะ เดี๋ยวเราสุ่มสักห้ากล่องที่บอกไป โอเค มาดูกันว่าจะได้กี่เหรียญ ตื่นเต้น <laughs> เสียไป สี่สิบห้า คูปองได้มาหนึ่งเหรียญ คุ้มไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองมันได้ตัวได้อะไรบ้างนะ อยู่ไหนนะ เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ เอ่อ ได้แค่เปลี่ยนสีผมลิกเตอร์เนาะ ซึ่งไม่มี skin ลิกเตอร์ ไม่รู้จะเปลี่ยนสีผมอะไร <laughs> โอ้ย เนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูในร้านค้าแล้วกันนะ โอเค ก็ยังเป็นตัวของตูเลนเนาะ ตัวขายของเกมเลยปะเนี่ย โอเค ก็ในกิจกรรมนี้เนาะ เรามาดูกันชุดสุดคุ้มเหมือนกันเลย เป็นกล่องเหมือนกันเลย แค่เปลี่ยนจุดในการซื้อ หรือสักร้อยกล่องดีไหม ไม่ได้ คูปองไม่ถึง <laughs> อ่า อีกห้าคูปอง เอ้ย ห้ากล่อง อ้าว อ้าว อะไรนี่ เออ เอาใหม่ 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 โอเค ไหนลองมาดูสิ แสดงว่าอย่างนี้แล้วน่าจะได้ skin แน่เลย ต้องเป็นร้านที่บอกว่าเราได้ skin แน่นอน เรามาดูกัน <laughs> <laughs> จะเปิดกี่ทีก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อืม ไม่ได้ skin นะ แต่ได้เหรียญนักรบมาห้าเหรียญ โอ้ได้เยอะอยู่นะ โอ้ ไม่เคยได้เกินหนึ่งเหรียญสองเหรียญเลย นานๆจะได้ เดี๋ยวมาดูซิตอนนี้แลก skin ได้อะไรได้บ้าง อ่า เนี่ย ก็ลองทะเลาะกับเครื่องก่อน กว่าจะกดไป เออ ก็ อืม แลกอะไรไม่ค่อยได้ แลกสีผมลิกเตอร์กับดาบสเปซโรนิน ไม่รู้ไปทำอะไร ใครรู้เม้นบอกหน่อยว่าเอาไปทำอะไรบ้าง เอ้ย ก็ยังแลกอะไรไม่ได้เลยเนาะ skin สักตัว โอ้ย เสียใจ ไม่เป็นไรครับ ก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ จะรออ่าน พยายามอ่านทุกเม้นต์เลย ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย อ่า สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ เย้
I feel alive. Kneel before your master.
I feel alive. Witness my brilliance. Kneel before your master. Kneel before your master. Kneel before your master. I feel alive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 .